Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณลูกค้า
วันนี้งานวันเกิดคุณหมวยเหรอครับ
วันนี้ไม่ใช่วันเกิดฉันนะคะ
มีลูกค้าฝากบอกมาว่าเป็นของคุณหมวยที่นั่งโต๊ะนี้ ลูกค้าชื่อหมวยใช่ไหมครับ
แต่มันเขียนว่าไอนะครับ
นี่ไม่ใช่ปีแรก ที่ฉันได้รับเค้กแบบนี้ แต่ฉันรู้ดี คนส่งเขาส่งมาไม่ผิดหรอก เอาเค้กไปกินได้เลยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมแบ่งมาให้ด้วยนะครับ
ไม่ต้อง
ครับครับ
ผมเห็นในเค้กเขียนชื่อคนด้วย คนนั้นใครเหรอครับ
แฟนเก่าฉันเองอะค่ะ พอดีวันนี้วันเกิดเขา
อย่างนี้เองสินะครับ แสดงว่าเขาตั้งใจมาป่วนคุณใช่ไหม
เขาตายไปสองปีแล้วค่ะ
อ๋อครับ งั้นผมไม่ถามอะไรต่อแล้ว กินต่อเลยครับ
มีของมาส่งครับ
ทุกๆหนึ่งปี ฉันจะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ และนี่ก็ปีที่สี่แล้ว มันเหมือนกับว่าต้องการจะให้ฉันจำในเรื่องที่อยากจะลืม ฉันรู้ดีว่าใครเป็นคนที่ส่งเค้กนี้มา เวลาที่ผ่านไปแต่ละปีทำให้ฉันลืมบางเรื่องไป แต่มีอีกความทรงจำ
หมวย
ที่ฉันถูกบังคับว่าห้ามลืม
มีคนฝากเค้กมาให้แกอะ
โห น่ากินนะเนี่ย ว่าแต่วันเกิดหมวยเหรอ
เออแต่ว่าทำไมหน้าเค้กมันเขียนว่าไอซ์ล่ะ
มียาพาราด้วยเหรอ หรือหรือว่ายาอะไร ยาแก้ปวดเหรอ
สรุปมันใช่ของแกหรือเปล่าเนี่ย แต่ป้าที่ฝากมาบอกว่าเป็นของแกนะ
เออฉันนึกออกแล้วไอซ์อ่ะคือชื่อแฟนเก่าหมวยที่ตายไปแล้วอ่ะ
จริงเหรอ แล้วใครส่งมา แล้วส่งมาให้ใครอ่ะ
แผนกไอทีเคยบอกว่าแฟนเก่าหมวยเคยตัว
มันไม่ใช่เค้กฉัน เอาไปทิ้งซะ ส่งเค้กมาทำไมอ่ะ แม่ต้องการอะไร
ฉันไม่ใช่แม่แก ฉันมีลูกคนเดียว และแกที่ทำให้เขาตาย
อย่ามาพูดแบบนี้นะ ลูกป้าตายแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน
แกไม่รู้จริงๆเหรอ ฉันว่าเรื่องนี้แกรู้อยู่แก่ใจ
ไอไอมันจบตัวเอง มันกินยาตายเอง มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉัน
แกนั่นแหละที่ทำให้ไอ้ต้องทำแบบนี้
ลูกป้ามันโง่เอง ฉันไม่ได้บังคับให้มันไปกินยาสักหน่อย เลิกยุ่งกับฉันได้แล้ว ถ้าไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
ข้อหาอะไร ฮะ ส่งเค้กนั่นเหรอ
ก็ข้อหาคุกคามไง ที่ทำอยู่อ่ะ มันเรียกว่าคุกคาม
แล้วทำไมแกไม่ลองกินดูล่ะ อร่อยนะ ฉันสั่งมาจากร้านเดียวกับที่ไอซ์ซื้อมาเลยนะ
เลิกยุ่งกับฉันสักที ป่องได้แล้ว ลูกป้าก็ตายไปนานแล้วนะ ป้าจะบ้าก็บ้าไปคนเดียวเหอะ อย่าเอาฉันไปเกี่ยวด้วย
แกจะไม่เกี่ยวได้ยังไง แกรู้อยู่แก่ใจ แล้วแกทำอะไรไม่บ้างนางสารเลว
ป้าคนนี้แหละ ที่ฝากเค้กมาให้หมวยอ่ะ
แต่เค้กก็อร่อยดีนะ ทำไมหมวยไม่กินน่ะ
ถึงแม้จะเป็นแค่วันเดียวในหนึ่งปี ที่จะได้รับเค้กก้อนนั้น แต่มันก็ทำให้ฉันไม่สงบสุขไปทั้งปี และพรุ่งนี้จะเป็นปีที่หกที่ฉันจะได้รับเค้กอีกครั้ง
สวัสดีค่ะ รับเค้กแบบไหนดีคะ
เอาเค้กวานิลาละกันค่ะ อันนี้ข้อความบนเค้กนะคะ
รับพรุ่งนี้นะคะ
จ้ะ งั้นขอกาแฟร้อนที่หนึ่งนะ ทานที่นี่
ค่ะ
มานั่งด้วยกันสิคะ คุณแม่ นึกแล้วว่าวันนี้ต้องมาที่นี่ มาสั่งเค้กวันเกิดเหมือนเดิมเหรอคะ
ใช่ เค้กสำหรับแกไง
ป้าจะทำไปเพื่ออะไร หยุดทำแบบนี้ได้แล้ว ที่ฉันมารอคุยวันนี้ ก็เพราะว่าอยากมาขอคุยดี
ฉันไม่มีความจำเป็นอะไร จะต้องคุยกับแกดีๆ
ๆ ฉันรู้นะ ว่าที่ป้าทำเพื่อจะทำให้ฉันไม่ลืมเรื่องไอ แต่แล้วยังไงล่ะ ป้าจะซื้อมาให้ฉันอีกกี่รอบ ไอก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก
ฉันแค่ต้องการให้เค้กพวกนี้เป็นเครื่องเตือนใจแก ว่าเป็นเพราะแกที่ทำให้ไอ้ต้องตาย
แล้วถ้าวันหนึ่งป้าตายไปอีกคน แล้วใครจะเป็นคนส่งเค้กให้ฉันนะ
แล้วแกไม่คิดบ้างเหรอว่าแกอาจจะตายก่อนฉันก็ได้
ฉันพูดจริงๆนะ ถ้าป้ายังไม่หยุดวุ่นวายกับฉัน ป้าอาจจะได้ไปอยู่กับลูกป้า
แล้วแกคิดว่าฉันกลัวแกเหรอ แกน่ะมันไอ้ขี้ขลาดไอ้หมวย ขนาดไอ้มันตาย แกยังไม่กล้ามางานลูกฉันเลย
แล้วที่ผ่านมาที่ส่งเค้กมาให้ คิดว่าฉันกลัวเหรอ ฉันไม่กลัวหรอก แล้วทุกครั้งที่เห็น มันก็ทำให้ฉันสะใจด้วย เพราะว่าคนเจ็บปวดไม่ใช่ฉัน ก็คือป้าที่ไม่ยอมปล่อยวาง ส่งเค้กมาให้เรายังไงอะไอ้ไอ้มันก็ยังอยู่ในนรก ขึ้นมาไม่ได้อยู่ดี
ฉันขอเปลี่ยนข้อความบนเค้ก
ได้ค่ะ คุณป้าจดไว้เลยนะคะ คำนี้จริงๆเหรอคะ มันจะดีเหรอ
พรุ่งนี้ฉันจะมารับ
และมันถึงเวลาที่ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อจบเรื่องนี้สักที
ถ้าฉันยอมกินเค้กให้ เรื่องทุกอย่างจะจบใช่ไหม เอาสิ ให้มันจบสักที จะได้แยกย้ายกันไปใช้ชีวิต ป้าจะได้เลิกวุ่นวายกับฉัน
ก็เพราะเวรกรรมมันไม่ทำอะไรสักทีฉันถึงต้องมาทำแบบนี้ในฐานะคนเป็นแม่
ฉันว่าในฐานะคนเป็นบ้ามากกว่า คนดีๆที่ไหนเขามาทำแบบนี้
เพราะแกนั่นแหละ แกทำให้ไอ้ต้องจบชีวิตตัวเอง ทั้งที่ไอ้มันรักแก แต่แกก็ทำร้ายมันมาตลอดทำร้ายมันมาตลอด
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้ะลูกหน้าตาสะสวยดีจังเลยนะ ถึงว่าเจ้าไอ้มันถึงได้หลงนักหลงหนา
หมวยสั่งอาหารไว้อะเดี๋ยวไอคุยกับแม่ไปก่อนนะ
คนนี้นะหวังแต่งเลยหรือเปล่าลูก
ผมเพิ่งจะยี่สิบสองเองครับแม่ เพิ่งเรียนจบเอง
แล้วหมวยอ่ะเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะเราไปเจอพ่อแม่เขามาหรือยัง
พ่อแม่หมวยเขาเสียไปหมดแล้วครับ เมื่อสองปีก่อนนี่เอง ตอนนี้หมวยเขาอยู่คนเดียว
โถน่าสงสารจัง งั้นไอต้องรักและดูแลเขาดีๆนะ หมวยก็คงโดดเดี่ยวมากเลย
ครับแม่
ถึงแม้ว่าแกจะทำผิดซ้ำซาก แต่ไอก็ไม่เคยเลิกรักเธอเลย
ปล่อยนะไอ้
หมวย
โอ๊ยงั้นก็จบกันไปเลย
หมวย
ไอไอมีอะไรกันลูกทะเลาะอะไรกัน
แม่ หมวยเขานอกใจไอ้อะ
ไม่เป็นไรนะลูกผู้หญิงแบบนั้นเลิกไปก็ดีแล้ว
ไอเลิกไม่ได้อะแม่ ไอรักเขา แม่ช่วยไปตามหมวยกลับมาให้หน่อยได้ไหมครับ
ไอ้มันทำกับลูกขนาดนี้ไอยังจะรักมันอยู่อีกเหรอ
ทำไมมีหมวยไอก็ไม่อยากอยู่ แม่ตามหมวยกลับมานะ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ไอ้
หมวย
หมวยขอโทษนะไอ้หมวยขอกลับมาอยู่กับไอ้ได้ไหม
ได้สิ อยู่กับไอตลอดไปนะหมวย
ป้าจะมารื้อฟื้นอะไร เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว ป้าเป็นคนตามฉันกลับมาเอง
ก็ฉันทนเห็นลูกเสียใจไม่ได้ไง แล้วก็หวังว่าแกจะสำนึกได้
แต่เอาจริงๆนะ ที่ฉันกลับมาไม่ใช่เพราะป้าหรอก กลับมาเพราะไอ้มันโง่ต่างหาก ป้าไม่เคยสอนลูกให้ปล่อยวาง ป้าก็เลยเป็นแบบนี้ไง เพราะงั้นการที่ไอ้กินยา มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันเลย
ไอ้ ไม่ต้องรอหรอกลูกกินกับแม่ก็ได้
ผมจะรอหมวยครับแม่
ก็ไอโทรไปแล้วหมวยบอกไม่ว่างไม่ใช่หรอ
แต่วันนี้วันเกิดผมนะ หมวยเขาจะไม่มาจริงหรอ
อะไรอ่ะไอ้ ก็บอกว่าวันนี้ไม่ว่างไง
แต่นี่วันเกิดไอนะ หมวยจะไม่มาจริงหรอ ไอซื้อเค้กมากินกับหมวยด้วยนะ
อะไรนักหนาวะ ถ้าฉันไม่ไปแล้วมันจะตายหรือไง
หมวยมาตอนไหนก็ได้นะ ไอจะรอ
ไอ้เดี๋ยวแม่กลับมานะ ไอ้ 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 ไอ้ตื่นสิลูก ทำไมไอ้ทำแบบนี้ ตื่นสิลูก ไอ้ทำไมไอ้ทำแบบ
ฉันแค่ไปวันเกิดมันไม่ได้ แล้วฉันผิดอะไรอ่ะ ฉันไม่ได้เอายาให้มันกินสักหน่อย มันอ่อนแอเองต่างหาก ป้าจะโยนให้เป็นความผิดฉันเพื่ออะไร ป้านั่นแหละที่ปล่อยให้ลูกตาย ทำไมไม่ไปอยู่ดูมันล่ะ แล้วตอนนั้นป้าไปไหน
ก็เพราะตอนนั้นฉันออกไปตามแกไง ฉันก็เลยได้รู้ไงว่าทำไมแกถึงมางานวันเกิดไอ้ไม่ได้ ไอ้นะไอ้จะเอาอะไรกับผู้หญิงคนนี้นักหนานะ ฉันไม่น่าตามมันกลับมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
สวยไหมวันนี้
สวยมาก แฟนเธอหรือเปล่า
รำคาญว่ะ โทรมาจะเป็นร้อยสายแล้ว
วันนี้วันเกิดเขานี่ จะใจร้ายไม่ไปจริงเหรอ
ก็วันนี้เขาเลือกที่จะอยู่กับตัวเองนี่
แล้วทำไมไม่เลิกกับมันไปล่ะ
ก็มีมันไว้ไง หลอกใช้ง่ายจะตาย มันน่ะโง่ หมวยอยากได้อะไรมันก็หามาให้ อะไรนักหนาเนี่ยไอ้ ทำยังไงหมวยถึงจะไปเหรอ ถ้าไปวันเกิดให้ไม่ได้ เดี๋ยวไปวันตายให้ก็ได้นะ ก็ลองดูสิเดี๋ยวจะไปหา ถ้าเป็นแบบนี้ก็แต่ไปเหอะ เดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพสวดให้คืนนึง ประสาท
มันแรงไปหรือเปล่าเธอ ถ้ามันขึ้นมาจริงๆล่ะ
มันไม่ตายหรอก ถ้ามันมันไปนานแล้ว เราไปจัดการเรื่องของเราดีกว่า เดี๋ยวเมียกันโทรตามอ่ะ จะไม่มีเวลานะ
ทำไมมันถึงได้เร็วได้ขนาดนี้ ไอ้ไอ้ แกเป็นคนไล่ไอ้ไป ทั้งหมดมันเป็นเพราะแก นอกจากแกจะนอกใจไอ้ไปนอนกับผู้ชายคนอื่น แกยังไล่ไอ้ไป
ก็ป้ามีส่วนผิดเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เอาไปบอกมันทำไมอ่ะ ถ่ายคลิปไว้นี่
ฉันยังไม่ทันบอกเลย กลับมาฉันก็เห็นไอ้ตายแล้ว แล้วแกจะพูดได้หรือยัง ว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันคือความผิดของแก
แล้วทำไมป้าไม่โทษตัวเองบ้างอะที่เลี้ยงลูกให้อ่อนแอแบบเนี้ย
ไอ้หมวย ฉันไม่ไหวแล้วนะ ป้า ป้า ป้าไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรเลยใช่ไหม อีกตาย
คุณตำรวจคะ มีคนเข้ามาทำร้ายฉันถึงในบ้านค่ะ บ้านเลขที่หนึ่งหกทับสี่ เขา เขาบังคับให้ฉันกินเค้กแล้วก็พยายามจะทำร้ายฉันค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังหลบหนีอยู่ในบ้านค่ะ ค่ะคุณตำรวจรีบมานะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผน หลอกให้ป้าเข้าบ้าน แล้วก็ทำร้ายร่างกายฉัน ฉันจะให้การกับตำรวจ ว่าป้าเป็นคนบุกเข้ามาบ้านฉัน แล้วก็บังคับให้ฉันกินเค้ก ก็เลยมีการป้องกันตัวนิดหน่อย แล้วฉันก็ผลักป้าไปจนหัวแตกแบบนั้น คราวนี้ ป้าก็ต้องไปอยู่คุก จะได้เลิกวุ่นวายกับฉันสักพัก ดีไหม
แกมันจะไม่สำนึกอะไรเลยเหรอ
ป้า สิ่งที่ป้าพยายามทำให้ฉันรู้สึกผิดอ่ะ มันเปล่าประโยชน์ เพราะฉันไม่เคยรู้สึกผิดอะไรเลย แล้วฉันก็รู้ที่ไอ้มันตายอ่ะ เพราะฉันไล่มันไปเอง ตอนแรกฉันก็รู้สึกผิดนะ แต่เรื่องมันก็นานนาน จนหกปีแล้ว ฉันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว <laughs> ไหนดูซิ รอบนี้เขียนหน้าเค้กว่ายังไง ปกติเห็นเขียนอายุลูกชายยี่สิบสี่นี่ ก็อย่างว่าแหละเนาะ แล้วถ้าไอยังอยู่ ตอนนี้ก็สามสิบแล้ว ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าถ้าไอยังอยู่ในวัยสามสิบเนี่ย จะยังเป็นผู้ชายที่ไร้ความคิดอยู่หรือเปล่า อ่อนแอ ปวกเปียก ต้องให้แม่คอยดูแลตลอด จะยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่านะ หนึ่งแพทย์สยาม เค้กนี้ก็สำหรับฉันสินะ อยากให้ฉันกินนักใช่ไหม ได้ เดี๋ยวจะกินให้ดู แต่เอ๊ะ ก่อนอื่นฉันต้องสร้างสถานการณ์ก่อน อ๋อ กินเข้าไปสิ กินเข้าไป ฉันบอกให้แกกิน กินเข้าไป ไม่ อย่าให้ฉันกินเลยนะคะ ฉันไม่กินนะไม่ ฉันกินได้แล้วนะ พอใจหรือยัง สะใจไหม ลูกแกตายวันเดียวกับวันเกิดมันเลย แล้วแม่มันก็กำลังจะโดนจับวันนี้ด้วย ตำรวจมาแล้ว แกเอาอะไรใส่ลงไปในเค้ก ปกติมันไม่มีไม่ใช่เหรอ
ใช่ ปีก่อนๆฉันไม่เคยใส่ ไม่เคยใส่เลยสักปี <laughs> แต่วันนี้มันพิเศษไง ลูกชายฉันสามสิบปีพอดี
แล้วเมื่อไหร่ดีล่ะที่ไออยากแต่งงานกับคนนี้
อืมก็สักสามสิบดีไหมครับกำลังดีเลย
แหม มันเหมาะเจาะจริงๆ ขอบคุณนะ ที่ยอมกิน
มีคนบาดเจ็บ เรียกกำลังเสริมกับรถพยาบาลด่วนเลย
น่ากลัวนะแก อยู่บ้านตัวเองดีๆอ่ะจู่ๆก็มีคนบุกเข้ามาบังคับให้กินเค้กผสมยาพิษ
นึกแล้วยังหลอนอยู่เลยอ่ะที่ตอนนั้นฉันกินเค้กที่ป้าเขาฝากให้หมวยดีนะที่ตอนนั้นมันไม่มีอะไร
สรุปป้าคนนี้เขาเป็นแม่แฟนเก่าของหมวยที่เสียสติเพราะลูกเขาตาย ก็เลยแค้นหมวยแล้วก็มาเอาคืนหมวยเพราะคิดว่าหมวยเป็นคนทำ
เขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะแต่เรื่องจริงมันเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้หรอก
ใช่ไหมฉันว่าป้าเขาน่าจะเพี้ยนไปเองนะเพราะว่าลูกชายเขาจบตัวเองนี่แหละ
ช่างเถอะฉันว่ารีบไปดีกว่า ฉันว่ามันหลอนๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ตกลงป้าเขามีอาการทางสมองจริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สาเหตุน่าจะมาจากการกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรง
งั้นก็คงต้องให้เขารักษาตัวจนกว่าจะหายครับ แล้วค่อยมารับโทษ
ไอ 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 ไอไอเจอกับหมวยแล้วเหรอ จ้าจ้าลูก ไอชอบของขวัญไหม ไอชอบของขวัญที่แม่ให้ไหม